สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึกของเรานะคะสำหรับชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดช่วง สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ เราจะมาดูภาพรวมดวงชะตาในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัน
ครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมและวิเคราะห์กันมานี่นะครับ ต้องบอกว่าครึ่งปีหลังนี้เอ่อถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับชาวเมษ
น่าสนใจยังไงบ้างคะ
คือมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เข้ามานะครับ มีโอกาสดีๆ รออยู่เยอะ แต่ในขณะเดียวกันเอ่อก็เต็มไปด้วยความผันผวนเหมือนกัน ต้องเตรียมพร้อมรับมือหน่อย
อ๋อ เข้าใจค่ะ เหมือนกับว่าชีวิตช่วงนี้มันจะมีทั้งจังหวะที่แบบพุ่งขึ้นสุดๆ แต่ก็อาจจะมีช่วงที่เอ่อต้องประคองตัวดีๆ ด้วย
ใช่ครับ ข้อมูลเรียกว่าเป็นปีแห่งการตัดสินใจเลยนะ ที่ต้องใช้ความกล้าหาญมาก
กล้าที่จะปล่อยวางเรื่องเก่าๆ กล้าเริ่มสิ่งใหม่ๆ อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ๆ ใช่เลยครับ กล้าตัดกล้าทิ้งกล้าเริ่มใหม่ อาจมีบางช่วงที่แบบรู้สึกน้อยๆ คิดมากหน่อย แต่ข้อมูลก็บอกว่าจะผ่านไปได้ครับ ไม่ต้องกังวลมาก
อืม แล้วมีพลังงานดาวอะไรที่สำคัญเป็นพิเศษไหมคะในช่วงนี้
ครับเขาเน้นธีมความรู้คู่คุณธรรมชัดเจนมาก
ความรู้คู่คุณธรรม หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือการใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถ ควบคู่ไปกับการยึดมั่นในความดี ความถูกต้องนะครับ มันจะเป็นเหมือนเกราะป้องกัน และก็เป็นตัวเร่งความสำเร็จด้วย ในช่วงที่สถานการณ์มันอาจจะดูไม่แน่นอนแบบนี้
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลองมาดูรายละเอียดกันดีกว่า เริ่มที่เรื่องการงานก่อนเลย เป็นไงบ้างคะ
เรื่องงานนี่มีข่าวดีนะครับ มีโอกาสขยับขยาย หรืออาจจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ ๆ เลย งานที่เกี่ยวกับทางไกล หรือต่างประเทศเนี่ยดูจะดีเป็นพิเศษครับ
แล้วเรื่องเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งล่ะคะ มีเกณฑ์บ้างไหม
มีเกณฑ์ครับ โดยเฉพาะช่วงธันวาคมนี่เอ่อข้อมูลใช้คำว่าพ้นเงากรรมเลยนะ
ผลเงากรรม หมายถึงอุปสรรคเก่าๆจะหมดไปเหรอคะ
น่าจะประมาณนั้นครับ คือเรื่องร้ายๆ หรือผลจากอดีตมันจะคลี่คลาย เปิดทางให้ความสำเร็จชัดเจนขึ้น แต่มีคำแนะนำน่าสนใจคือ ให้ทำตัวแบบเสือซุ่ม
เสือซุ่ม คือไม่ต้องเปิดเผยมากไม่ต้องเป่าประกาศ
ใช่ครับ อาจจะหมายถึงให้ผลงานมันพูดแทนตัวเอง ความสำเร็จแบบเงียบๆ อาจจะมั่นคงกว่า
เข้าใจค่ะ แล้วเรื่องการเงินล่ะคะ เห็นว่ามีเรื่องน่าตื่นเต้นเหมือนกัน
โอ้โห การเงินนี่มีคำว่า โชคใหญ่เลยนะครับ เงินมีแนวโน้มเข้ามาหลายทาง อาจจะเป็นเงินก้อนแบบไม่คาดฝันก็ได้
ว้าว โชคใหญ่ มาจากไหนคะ พอจะบอกได้ไหมลอตเตอรี่หรือเปล่า
เอ่อข้อมูลย้ำว่าน่าจะมาจากการทำงานหนัก การลงทุนลงแรงที่ผ่านมา หรืออาจจะมาจากการขายสินทรัพย์ เช่น ที่ดินอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่โชคจากการเสี่ยงดวงซะทีเดียว
อ๋อค่ะ งั้นก็สมเหตุสมผล
ครับ โดยเฉพาะช่วงธันวาคมนี่เอ่อข้อมูลบอกชัดเลยว่า การเงินจะรุ่งสุดในรอบ สิบแปด ปี
โอ้โห สิบแปด ปีเลยเหรอคะ
ครับ แต่ว่า ในความรุ่งโรจน์ก็มีคำเตือนเหมือนกันนะ
เตือนเรื่องอะไรคะ
เรื่องรายจ่ายครับ อาจจะสูงขึ้นตามรายรับ แล้วก็เรื่องการให้คนอื่นยืมเงิน โดยเฉพาะเดือนสิงหาคมต้องคิดดีๆ เลย แล้วก็ช่วงตุลาคมให้ระวังสิ่งที่เรียกว่าทุกขลาภ
ทุกขลาภได้โชค แต่ก็มีเรื่องเสียเงินตามมา
ใช่ครับ อาจจะได้เงินมา แล้วก็มีเหตุให้เสียไป หรือมีเรื่องเดือดร้อนตามมา ตรงนี้แหละครับที่หลักความรู้คู่คุณธรรมที่เราคุยกันตอนต้นจะเข้ามาช่วย
อ๋อ คือต้องมีสติใช้ปัญญาพิจารณาเรื่องเงินเงินทองทอง แล้วก็ต้องซื่อสัตย์ด้วย
ถูกต้องครับ จะช่วยป้องกันความเสียหายได้เยอะเลย
การบริหารจัดการสำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องความสัมพันธ์ความรักล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ความรักก็มีหลายแง่มุมครับ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนแน่นแฟ้นขึ้นไปอีก
แล้วคนโสดล่ะคะ มีลุ้นไหม
คนโสดก็มีจังหวะเจอคนถูกใจครับ แต่อาจจะมีเรื่องเก่าๆ หรือคนเก่าๆ วนเวียนกลับมาบ้างเหมือนกันนะ โดยเฉพาะช่วงกรกฎาหรือกันยา
อ้าวเหรอคะ แล้วมีอะไรต้องระวังพิเศษไหม
มีครับ เดือนสิงหาคมอาจจะเจอคนต่างชาติ แต่ถ้ามีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องมือที่ สาม ส่วนเดือนพฤศจิกายน ถ้าเจอคนที่อายุต่างกันมากๆ ต้องดูดีๆ อาจจะมีเรื่องไม่จริงใจเข้ามาได้
อืม แล้วก็เห็นว่าตุลาอาจจะมีเรื่องให้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วย
ใช่ครับ เป็นช่วงของการเคลียร์ความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังอยู่
ค่ะ มาถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง ภาพรวมเป็นไงคะ
โดยรวมข้อมูลบอกว่ายังแข็งแรงดีนะครับ ถ้าไม่ประมาท แต่สิ่งที่ต้องใส่ใจเลยคือความเครียดกับการพักผ่อน
พักผ่อนไม่พอ
ครับ โดยเฉพาะช่วงตุลาพฤศจิอาจจะส่งผลกระทบได้ แล้วก็มีเตือนเรื่องอุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อยๆ อย่างเอ่อลื่นล้มหรือขับรถใจร้อนช่วงกรกฎาคม
มีเรื่องสุขภาพเฉพาะทางด้วยไหมคะ
มีครับ เดือนกันยาอาจจะมีประเด็นเรื่องโรคเรื้อรัง หรือระบบสืบพันธุ์ ส่วนธันวาคมอาจจะมีเรื่องผ่าตัดหรือโรคเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับ
อืม ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆ ทั้งกายและใจเลยนะคะในปีนี้
ใช่เลยครับ การรักษาสมดุลสำคัญมาก
แล้วในส่วนของเคล็ดลับเสริมดวงล่ะคะ มีแนะนำอะไรบ้าง
มีครับ เรื่องสีนำโชค สีเหลืองจะช่วยเรื่องบารมีการสนับสนุน ส่วนสีม่วงจะดีเรื่องงานการเจรจา สีที่ควรเลี่ยงคือฟ้ากับน้ำเงิน
แล้วตัวเลขมงคลล่ะคะ
เลขหลักๆ ก็มีเลข ห้าสำหรับภาพรวมครับ สิบห้า หรือ ห้าสิบเอ็ด สำหรับงาน ห้าสิบหก หรือ หกสิบห้า นี้ครอบคลุมหลายด้าน แล้วก็ สิบเก้าสำหรับโชคลาภครับ
และแน่นอนว่าแนวทางปฏิบัติที่สำคัญที่สุด ก็คือหลักความรู้คู่คุณธรรมที่เราเน้นกันมาตลอด
ถูกต้องครับ การหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิ หรือทำบุญตามกำลัง เช่น ช่วยเหลือสัตว์ เด็กผู้มีพระคุณ ก็เป็นการสร้างพลังบวกจากข้างในที่ดีมากครับ
สรุปแล้ว ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษ
ครับ ความท้าทายต่างๆ ที่เข้ามานี่ จริง ๆ มองเป็นบันไดสู่การเติบโตได้เลย กุญแจสำคัญคือความกล้าที่จะตัดสินใจ กล้าเลือก กล้าปรับตัว
การรับมือกับความไม่แน่นอนต่างๆ ก็ต้องอาศัยความเข้มแข็งจากข้างในเนาะ การบริหารจัดการเรื่องต่างๆ อย่างมีสติ ทั้งเงิน ความสัมพันธ์ สุขภาพ แล้วก็
การยึดมั่นในคุณธรรมเป็นหลักนำทางครับ
ใช่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เรียกร้องทั้งปัญญา ความมุ่งมั่น และการลงมือทำจริงๆ
ครับผม
และเมื่อเราพิจารณาถึงหลักความรู้คู่คุณธรรมที่เป็นแกนสำคัญ ท่ามกลางโอกาสและความท้าทายทั้งหมดที่รออยู่นี้ ก็น่าจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายให้ชาวราศีเมษได้ลองกลับไปคิดดูนะคะว่า
คุณธรรมข้อไหนที่คิดว่าสำคัญที่สุดสำหรับตัวเอง ที่จะต้องตั้งใจฝึกฝนเป็นพิเศษ เพื่อจะนำพาชีวิตให้ผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ ไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน